ครับสวัสดีครับอาครับ เอ่อ หลังจากที่ วันนี้ได้มาถามคุณอาหลังจากที่ได้รับยาอัมรันต์ตรีผลาไปแล้ว อาการเป็นยังไงบ้างครับ
ที่ปวดตามเนื้อตามตัวมันหายไป
ครับ
มันได้แต่มึนหัวอย่างเดียว
อืมอืมอืม
แค่นั้นแหละ
แล้วอาการมึนหัวก็เบาลงไหมหลังจากที่ทานยาไปเมื่อก่อน
ก็ยัง เมื่อก่อนเป็นมากกว่านี้
ครับ
เป็นมาก
ตอนนี้ก็ดีขึ้น
เขาก็ดีขึ้นมา
ครับ อืม อาการเจ็บเนื้อเจ็บตัวก็หายไป ครับ
Panda.
ก็ อัมรันต์ตรีผลาเนาะที่เป็นตัวทำให้เราสบายขึ้น อาการดีขึ้นตอนนี้ก็ออกทำงานได้ปกติแล้วใช่ไหม ก็ ทำงานได้คล่องแคล่วแล้ว
เกือบคล่องแล้ว
อ่าเกือบคล่อง หลังจากหมดไปหนึ่งกระปุก แล้วความดันอะไรมีไหมได้ไปตรวจเช็คที่หมอไหม
ไปตรวจโรงพยาบาลบ่อยไม่เป็น
อ่าตอนนี้ปกติแล้วครับ ก็โอเคเนาะก็ขอขอบคุณอัมรันต์ตรีผลา ที่ช่วยให้อาสบายขึ้น และตอนนี้อาก็ มาเป็นกระปุกที่สองแล้ว ติดต่อกันแล้วครับ โอเคขอบคุณคุณอามากครับ แล้วก็ขอบคุณอัมรันต์ตรีผลาที่ทำให้สุขภาพคนไทยดีขึ้นครับขอบคุณครับ